เอาละฮะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง Mono-Eye กันอีกเช่นเคยนะครับกับเกม Ident กันด้วยนะครับในวันนี้นะครับท่านผู้ชมก็เห็นตัวละครด้านหน้าแล้วนะครับแล้วไม่ต้องตกใจโอ้พี่ตัวนี้อีกแล้วเหรอ ก็คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายของนักอุตุนะครับนะท่านผู้ชมก็ต้องรอน้องในหน้าๆไม่รู้ว่าจะลงอีกทีตอนไหนนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นนักอุตุอีกหนึ่งสายนั่นเองก็คืออันนี้คือรอบนี้ผมเอาเป็น perk ไทไปนะครับก็คือ36ก็คือ36ก็คือจุด5เครื่องแล้วก็ perk ดึงเพื่อนและติดไทนั่นเองนะครับนะซึ่ง skill ของน้องเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะอำนวยให้เล่นทางด้านของสายนี้ได้เหมือนกันนะครับนะหรือท่านผู้ชมท่านไหนที่เป็น main นะครับนะก็สามารถเล่นเป็นจุก pure ได้เลยนะครับอาจจะเอา dash ไปแล้วก็จุดเครื่องไปหรืออาจจะเป็น sprint ไม้ sprint หน้าต่างแล้วก็เอาทางด้านของจุดเครื่องไปก็ได้เหมือนกันนะครับนะซึ่งทางด้านของ skill น้องอำนวยให้ทุกสายนะครับท่านผู้ชมซึ่งแล้วแต่เราจะใช้ตามสถานการณ์ต่างๆนะครับท่านผู้ชม โอเคสำหรับวันนี้ก็เรื่องของกิจกรรมก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับขออนุญาตข้ามทางด้านของกิจกรรมไปนะครับเดี๋ยวรออัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับท่านผู้ชมวันนี้จัดให้2เกมนะครับเป็นทางด้านของนักอุตุสายดึงนั่นเองหรือสายซับเพื่อนนะครับท่านผู้ชมจะเป็นยังไงจะตึงแค่ไหนเราไปเจอกันในเกมธรรมดา2เกมนะครับผม มาท่านผู้ชมโรงงานผลิตอาวุธกับน้องอุตุ skin ของเชอร์ล็อกโฮมนะครับท่านผู้ชมเป็น skin สีฟ้านั่นเองนะครับนะไม่ได้มีอะไรมากนะท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวเราเกิดตรงนี้เรามาปั่นตรงนี้เลยนะครับท่านผู้ชม นะครับนะ Hunter ไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรนะท่านผู้ชมเพราะว่าเราเล่นโหมดธรรมดานะครับนะ ยังไงเอ่ย Hunter ไล่ไข่ แล้วเหมือนโดนไปก่อน1แผลนะครับเป็นทางด้านของแมรี่ซึ่งยังไม่เปิดกระจกด้วยนะครับมีการเสกกระจกมาไล่ทางด้านของนักสำรวจแร่ต้นเกมนะครับท่านผู้ชมช็อตนี้ แล้วล้มไปเลยท่านผู้ชม แม่ค่อนข้างเกมไวนะครับนะเดี๋ยวเรา ไปช่วยแล้วกันนะครับนะผมเชื่อว่า Hunter น่าจะไม่ โซนเก้าอี้มั้งน่าจะห่วงเครื่องนะเขาน่าจะรู้นะ แล้วจับวางห้อง VE Sport แถมให้เป็นรางวัลนะครับนะช็อตนี้ โอเค แมรี่ก็รู้นะครับนะว่ามีคนปั่นอยู่ข้างๆก็เสกกระจกไปเลยน้ำชมพยายามจะเอาแผลน้ำชมช็อตนี้ยังไง แล้วสวิตช์ตัวเองไปหาคนนู้นนะครับคงจะมั่นใจนะครับว่าไม่มีใครมาดึงแต่หารู้ไหมนางอุตุขอหล่อยฟรีๆช็อตนี้ แมรี่ก็รู้นะครับกลับมาช็อตนี้พยายามจะเบิ้ลแผลแล้วโดนไปก่อนหนึ่งทีสปอร์ตนะชมจากทางด้านของนางอุตุแมรี่ก็รู้ว่าจะกินทางด้านของนักสำรวจแรกอีกหนึ่งทีนะชมยังไงเอ่ย แล้วตีมาเสียไทยนะครับนะพร้อมกับ cancel เช็ดเลือดไปนะครับท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวเรา วาดเมฆฝนแล้วก็รีเรานะครับนะ เกมนี้ก็มีนักข่าวด้วยนะครับนะ แล้วก็กายกรรมนะครับท่านผู้ชมนักข่าวก็ เป็นสายพกไทยเหมือนกันท่านผู้ชม โอเคเรารีแป๊บหนึ่งนะผู้ชม <laughs> อันนี้ไม่ได้ยืนนิ่งโยนเกมนะ อันนี้ผมรีเลื่อนนะท่านผู้ชม เซตไปก่อนหนึ่งเครื่องจากฝั่งเซอร์นะครับท่านผู้ชมช็อตนี้ ก็นอตันก็ตัดสินใจล้มไกลๆห้องวีนะครับเพื่อที่จะได้ไม่ต้องลงห้องวีครั้งหนึ่งนะครับนะ โอเคเหมือนเครื่องนี้นักข่าวจะปั่นทิ้งไว้นะครับนะ แล้วเหมือนจะไปช่วยทางด้านของนอตัน นอตันเหลือแม่เหล็กไหม ตัดสินใจดึงฟรีนะครับท่านผู้ชมแต่ด้านของแมรี่เหมือนจะไม่โซนเก้าอี้นะช็อตนี้แม่แล้วดึงฟรีแบบไม่เสียเลือดนะครับ เสร็จไปก่อนอีกหนึ่งเครื่องนะครับนะแม่จากอุตุน้องอุตุ แล้วทางรับอยู่ตรงนี้แล้วก็โอเค แล้วตีล้มไปเลยนะครับเนื่องจากมีไทยนิดนึงนะเมื่อกี้ก็เลยล้ม ในระยะอันสั้นนะครับนะ นอตันตายแล้วนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาซ้ำเครื่องนี้เลยเครื่องแรกที่เราปั่นค้างไว้นะครับนะตอนนี้คิดว่าน่าจะขาดเครื่องหนึ่ง นอตันก็บินไปที่เรียบร้อยเราตัดสินใจแอบก่อนนะครับท่านผู้ชม ผมจะไม่จุกนะครับนะเราจะมาเล่นสายแบบสายเนียนกับสายช่วยเพื่อนนะ ยังไงเอ่ย แล้วเหมือนแมรี่จะไปไล่ทางด้านของ ไม้หรือเปล่าแล้วโดนตีไปก่อนหนึ่งแผลน้ำชมจากทางด้านของไม้มอตันนักกายกรรมเรานะครับนะ ทางด้านของไม้ก็รู้นะว่าห้องวีอยู่แถวแถวตรงที่ตัวเองจุกนะครับนะช็อตนี้ ตัดสินใจ ปาบอลหรือเปล่า นักกายกรรมเรา โอเคเครื่องนี้น่าจะจุดได้นะครับนะถ้า ไม่ล้มนะครับนะ เสกกระจกมาก่อนอีกหนึ่งทีจากทางด้านของไม้แล้วโดนตีไปเลยนะท่านผู้ชม พี่แมรี่ก็เสกกระจกคมนะท่านผู้ชมช็อตนี้คมไหม คมอยู่นะเสกแมรี่ เสกกระจก โอเคเดี๋ยวเราไปช่วยทางด้านของไม้นะครับนะไม่ต้องกลัวนะครับทางด้านของ อูตุมันมีฮิวเลือดนะท่านผู้ชมมันเหมือนบาร์เทนเดอร์เวอร์2เลยนะ ใช่ ดังนั้นเราไม่ต้องกลัว เราจะเสียแผลแล้วก็ไม่ต้องกลัวนะท่านผู้ชม โอเค แล้วเหมือนจะเสกกระจกไปโซนทางด้านของนักข่าวนะครับกลับมาโซนเก้าอี้เพราะรู้ว่าต้องมีคนกลับมาดึงแน่นอนนะท่านผู้ชมช็อตนี้ รู้ว่านักข่าวอยู่ตรงนู้นนะ แมรี่ก็เหมือนจะเห็นหรือเปล่าช็อตนี้แล้วลอยเลือดขึ้นตีมาหนึ่งทีไม่โดน ยังไงเอ่ยพยายามจะหวังเบิ้ลเก้าอี้นะท่านผู้ชมช็อตนี้ จ่ายทางด้านของลมไปก่อนดึงฟรีสปอร์ตหนึ่ง step ตีมาจะเบิ้ลแผลแต่ไม่โดนท่านผู้ชมช็อตนี้เสร็จไปก่อนหนึ่งเครื่องเหลือเครื่องสุดท้ายแล้วจ่ายบิงไปเลยท่านผู้ชมสลับ skill มาพร้อมนะท่านผู้ชมจากฮันเตอร์ แม่ ทางด้านของไม้น่าจะเหลือบอลนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราเข้าอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวให้นักข่าวขึ้นเครื่องนะ ยังไงพี่แมรี่ แมรี่ก็เสกกระจกไปโซนนะโอ้โหช็อตนี้คมจัดแล้วตีทางของนักข่าวได้หนึ่งแผลมานะผู้ชมเสียแผลฟรีไปนะสวิตกระจกมาเพื่อที่จะเบิ้ลแผลอีกหนึ่งทียังไงเอ่ย ตัดสินใจไม่เบิ้ลนะครับกลับมาโซนเก้าอี้ก่อนนะครับชม แล้วเหมือนจะเห็นนะครับนะ ตีไปก่อนหนึ่งแผล ดึงไปเลยนะผู้ชมช็อตนี้โอเคเดี๋ยวเราซับเลยเรามีลมอันนึง เดี๋ยวเราต้องวาดสุดนะครับนะเพราะว่ามันลงมาสุดท้ายแล้วยังไงเอ่ยแมรี่ ตัดสินใจไปเอาเครื่องนะครับรู้ว่าเครื่องนั้นได้เยอะนะผู้ชมแม่ ก็ถือว่าตัดสินใจได้เฉียบขาดแล้วตัดสินใจเสกกระจกมาฝั่งเรานะครับโซนทั้งเครื่องโซนทั้งคนนะผู้ชมช็อตนี้ยังไงแต่ตีมาไม่โดนนะผู้ชมสวิตไหม สวิตสลับตัวไหม ตัดสินใจ ไม่สลับตัวนะครับจากแมรี่ ห่วงเครื่องนะผู้ชม เลือกที่จะโซนเครื่องนะท่านผู้ชมจากแมรี่ เดี๋ยวเราฮิวทางด้านของไม้นะครับนะนักข่าวก็ล้มมาเป็นที่เรียบร้อยนะผู้ชม ห้องวีหรือเปล่าแมรี่ตัดสินใจเอาห้องวีไหม ตัดสินใจวางเก้าอี้ข้างบนนะท่านผู้ชมเพราะว่ารู้ว่าเครื่องได้เยอะนะเสกกระจกมาจากทางของแมรี่เตรียมหาเลยนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมดิ้นเลย แมรี่ก็รู้นะว่าเซอร์น่าจะรีเลือดแถวๆนี้แหละเสกกระจกสุ่มมาเผื่อเจอนะครับนะ โอ้คมจัดเลยช็อตนี้แมรี่ แล้วเหมือนจะสลับตำแหน่งหรือเปล่าไปเอาไม้หรือเปล่านะไม่รู้นะท่านผู้ชมแต่หัวใจเต้นแถวนี้นะ โอเค ดึงฟรีไปเลยนะครับช็อตนี้ ทางด้านของนักข่าวบอกขอเครื่องนี้ละกันเครื่องนี้มันได้เยอะ เครื่องนี้มันได้เยอะแต่แมรี่เหมือนจะกลับมานะครับท่านผู้ชมช็อตนี้ ทางไหนนักข่าวยังไงฉีกไปเล่นทางด้านของแมสฝั่งนู้นนะท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวเราหิวเลือดตัวเองก่อน จ่ายทางด้านของเด็กผ้าไม้มาจากนักข่าวแล้วก็ล้มเป็นที่เรียบร้อยนะท่านผู้ชมช็อตนี้ โอเครีเลือดก่อนนะครับ ระยะน่าจะ ไกลอยู่มั้งท่านผู้ชม คิดว่าไกลอยู่นะ แมรี่ก็รู้ว่าเราอยู่ตรงนี้เสกกระจกมาฝั่งเรานะท่านผู้ชมโอเคแต่เหมือนจะเสก ไกลไปหน่อยนะสวิตช์กระจกมาพยายามจะตีแต่เลือดเราก็รีเป็นที่เรียบร้อยแม่ ผมไม่รู้ว่าผมจะดึงทันหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะเสี่ยงดึงนะ เหมือนไม้จะไปขึ้นอีกเครื่องนึงแล้วนะไม้น่าจะขึ้นเครื่องเผื่อ แมรี่ก็รู้นะครับทางด้านของนาอุตุน่าจะวิ่งมาช่วยเลย standby ทางด้านของไกลๆแล้วตีก่อนหนึ่งแผลน้ำชมเพื่อเอาระยะนะครับนะช็อตนี้ยังไงเอ่ยแมรี่ เสกกระจกมาดักเรานะครับดึงไม่ได้น้ำชมช็อตนี้แล้วพยายามจะตียังไงเอ่ยยังไงแล้วก็ตีเราล้มเป็นที่เรียบร้อยน้ำชมช็อตนี้ทางด้านของแมรี่สาวิตกระจกมา จับเรานะครับน้ำชมเหมือนจะมีเครื่องประดับด้วยนะครับนะ ซึ่งมันจะทำให้เราเห็นมุมกล้องแปลกๆนะครับนะ ตัดสินใจมาวางไกลๆนะครับเพื่อที่จะได้โซนไกลๆนะครับนะ แมรี่บอกก็มา พี่ได้หมดแล้วตัดสินใจ tele ไปเลยนะครับรู้ว่าทางด้านของไม้ปั่นอยู่ฝั่งนู้น พี่ไม้ก็ต้องยื้อนะชมเสกกระจกมาก่อนหนึ่งที ยังไงเอ่ยพี่ไม้ บอลหน่อยไหม บอลหลบกระจกหน่อยไหมจ่ายบอลก่อนหนึ่ง step พร้อมกับกิ้งนะครับชม โดนไปก่อนหนึ่งแผลน้ำชมใจทางของไม้มอร์ตันเหมือนจะมาดึงเรานะครับนะ เหมือนจะมาดึงเรา ยังไง ทันไหมช็อตนี้พับไม้ไปกระโดดข้ามก่อนหนึ่ง step เอา sprint นะครับนะ พยายามจะจ่ายบอลแดงมาก่อนหนึ่งทีเพื่อเอาระยะแต่เหมือนแมรี่จะดักทันตีไปก่อนแล้วโดนทางด้านของเก้าอี้ไม้ยังตัดสินใจไม่ดึงนะครับผู้ชมเสกกระจกมาทางด้านของแมรี่ยังไงเอ่ยไม้แล้วก็ล้มเป็นที่เรียบร้อยนะผู้ชมก็เดี๋ยวไปเจอกันอีกหนึ่งเกมนะครับแมรี่ค่อนข้างโอเคใช้ได้เลยนะครับนะเปิดกระจกคมนะครับไปเจอกันอีกหนึ่งเกมครับไปเจอกัน มาท่านผู้ชม โรงพยาบาลกับน้องอุตุ น้องอุตุนะครับนะ โอเคเราเกิดบริเวณนี้นะครับเครื่องล็อกตรงนี้ hunter น่าจะเกิดไกลๆนะครับนะไกลๆเลย ไม่รู้ว่าเกิดตรงไหนนะผู้ชมแล้วมีเสียงหัวใจขึ้นไปทางด้านของไวโอลีน ที่ไวโอลีนเห็นทางด้านของนักอุตุอย่างเราก็ตัดสินใจไล่เลยนะครับท่านผู้ชมว่าทางด้านของเมฆลมไปก่อนนะครับ โอเค ตัดสินใจไม่ข้ามท่านผู้ชมช็อตนี้ยังไงเอ่ยคู่ยกหลบจาก hunter แล้วผมจ่าย skill ไปก่อนหนึ่งทีสปอร์ตนะผมเป็นเมฆลมนะครับนะ เมื่อกี้ hunter ก็พยายามจะหลบนะครับท่านผู้ชมตัดสินใจมาเล่นทางด้านของหน้าต่างยังไงเอ่ยจ่าย skill มาแล้วดักผมหลบไปก่อนหนึ่งทีสปอร์ต พับไม้ก่อนหนึ่ง step วางทางด้านของปิปเปอร์ยังไงหลอก ยังไงพี่ hunter ตัดสินใจเชิงก่อนช็อตนี้ hunter บอกรอ skill นะครับหลอกยังไงเอ่ย ยังไงโอ้โหหมุนหมุนกระโดดก่อนหนึ่ง step จ่าย skill มาแล้วผมยกหลบไปก่อนหนึ่งทีสปอร์ตผมไม่โดนท่านผู้ชมช็อตนี้ทางด้านของไวโอลินโอ้โหจ่าย skill 2อันไม่โดนชม จ่ายทางด้านของเมฆลอยเข้าทางด้านของโรงพยาบาลไปเลยท่านผู้ชมช็อตนี้ ยังไงพี่ไวโอลิน เปลี่ยนไหมช็อตนี้เปลี่ยนไหม เปลี่ยนไหมและตัดสินใจเอาเราต่อนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรากลับมาเล่นแมตช์เดิมนะครับ กระโดดก่อน1 step กระโดดก่อนอีก1 step จ่าย skill มาพยายามจะดักเราน้ำชมช็อตนี้ จ่าย skill มาแล้วโดนไปก่อน1แผลน้ำชมเมื่อกี้โยกหลบไม่ทันน้ำชมทำให้เราเสียแผลไปก่อนกด skill ทางด้านของเมฆลอยมาก่อน1 step อีสปอร์ตน้ำชม โอเค เดี๋ยวเราเข้าไม้ตรงนี้น่าจะทันนะครับนะ ทางด้านของไวโอลินก็ไม่ลดละความพยายามน้ำชมช็อตนี้จ่าย skill ดักมาทางด้านของไม้แล้วผมโยกหลบไปก่อน1ทีสปอร์ตยังไงพับไม้ก่อน1 step แล้วตีมาไม่โดนน้ำชมตัดสินใจพังไม้จากด้านของไวโอลินโยกหลอกยังไงยังไม่ข้ามกระโดดจริงช็อตนี้โอเคเซฟก่อน2เครื่องครับจากฝั่งเซอร์น้ำชมช็อตนี้แต่ด้านของไวโอลินก็ตัดสินใจมาไล่เราอีกหนึ่งทีน้ำชมยังไงเอ่ยจ่าย skill มาก่อนหนึ่งทีสปอร์ตยังไงพยายามจะเล็งเราผมก็โยกซ้าย โอเคเกือบโดนน้ำชมยังไงพี่ไวโอยังไงเอ่ยเชิงไม้เชิงไม้ช็อตนี้ช็อตนี้แล้วง้างมาช็อตนี้แล้วเทอร์เลอร์ไปเลยนะครับท่านผู้ชมแม่กระโดดไม่ทันนะครับนะเมื่อกี้ ก็ตัดสินใจพังไม้มีท่านของคาร์บอยมา standby เหวี่ยงแส้บุงบานมาช็อตนี้พยายามจะดึง hitbox เราท่านผู้ชม ดึงมาก่อนแต่ไม่โดนน้ำชมเนื่องจากไวโอลินวางเก้าอี้ทันนะครับนะช็อตนี้วางทางด้านของปีเปอร์จากไวโอลิน แล้วเหมือนเซอร์จะอยู่แถวนี้กันครบเลยนะน้ำชม ไวโอลินก็โซนเครื่องได้ง่ายนะครับนะ ยังไงเอ่ย วาง creeper ไปนะครับเพื่อถ่วงเวลาให้ปั่นไฟช้านั่นเองนะ วาง skill มาเหมือนจะมีทางด้านของนักข่าวมาช่วยยังไงเอ่ยจ่ายเด็กพับไม้หลอก hunter ไปก่อน1ทีสปอต ยังไงเอ่ยพี่นักข่าว ไวโอลินตีดักตีจริงช็อตนี้ดึงจริงอีสปอร์ตจากด้านของนักข่าว จ่าย skill ดักไม้เราแล้วผมยกลงไปก่อนโดนไปก่อน1ทีสปอร์ตน้ำชมช็อตนี้ยังไงเอ่ยจ่าย skill มาแล้วโดนคาร์บอยไปก่อน1แผลน้ำชม ถือว่าได้แผลฟรีจ่ายเด็กพับไม้มาช็อตนี้ไวโอลินไม่รู้ว่ารู้หรือเปล่าแล้วพับไม้ไปก่อนจากเจ้าของเด็กพับไม้น้ำชมเมื่อกี้มีนักโทษช็อตให้ด้วยนะ combo คอมใจจากเจ้าของเซอร์จ่าย skill มาแล้วโดนไปก่อน1ทีสปอร์ตแล้วจ่าย skill ก่อนอีก1 step แล้วโดนนักคาร์บอยกับนักโทษไปเลยน้ำชมช็อตนี้แม่ โอ้โหไวโอลินบอกอร่อยหวานเจี๊ยบ ช็อตนี้ ตัดสินใจมาวางเก้าอี้ไกลๆนะครับนะเพื่อเอาระยะห่างนะครับนะเพื่อไม่ให้เซอร์เข้าช่วยง่ายนะครับไวโอลินก็รู้นะมีทางด้านของนักข่าวยังไม่จ่ายเด็กดึงเก้าอี้นั่นเองนะ ก็เลยเลือกที่จะวางไกลๆนะครับนะ ยังไงเอ่ยนักข่าวก็มานะครับนะเนื่องจากมีเด็กดึงเก้าอี้ไวโอลินก็รู้นะครับนะเลยไปโซนไกลๆจ่าย skill มาอย่างนี้ยังไงเอ่ยจ่ายทางด้านของเด็กดึงเก้าอี้แล้วโดนคู่ไปเลยนะครับทั้งเด็กทั้งคนแม่ ลงไปดมกองหญ้าน้ำชม โอเคก็ปิดคลิปเลยแล้วกันเกมนี้ผมน่าจะบินแล้วก็เอาเป็นว่าคลิปนี้เป็นยังไงกันบ้างฝากกดไลค์กดแชร์กด sub กดติดตามที่สำคัญคอมเมนต์ผ่านใต้คลิปนะครับคลิปนี้น่าจะเป็นนักอุตุเวอร์สุดท้ายนะครับนะก็รอคลิปหน้าๆแล้วกันนะครับท่านผู้ชมไว้เจอกันในสัปดาห์หน้าว่าจะเป็นคลิปอะไรไว้เจอกันบ๊ายบาย